สวัสดีวันนี้ผมจะขอภูมิใจนำเสนอ Diagram ความหมายของ E R Diagram E R Diagram คือ แผนภาพที่ใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในระบบฐานข้อมูล โดยใช้สัญลักษณ์และองค์ประกอบต่างๆ องค์ประกอบหลักของ E R Diagram หนึ่ง Entity Entity สิ่งที่เราต้องการเก็บข้อมูล ซึ่งสามารถเป็นวัตถุ บุคคล สถานที่ หรือเหตุการณ์ ตัวอย่างเช่น นักเรียน อาจารย์แทนด้วยสี่เหลี่ยม สอง. Attribute Attribute คุณลักษณะหรือข้อมูลของ Entity เช่น ชื่อนักเรียน รหัสนักเรียน วันเกิดแทนด้วย วงรีแบ่งเป็น Strong Entity มีเอกลักษณ์ของตัวเอง และ Weak Entity ขึ้นกับ Entity อื่น สาม. Relationship ความสัมพันธ์ การเชื่อมโยงระหว่าง Entity เช่น นักเรียนลงทะเบียนวิชาเรียน สี่. Primary Key คีย์หลัก Attribute ที่ใช้ระบุ Entity แต่ละตัวไม่ให้ซ้ำกัน เช่น รหัสพนักงาน ห้า. Foreign Key คีย์นอก Attribute ที่ใช้เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง Entity โดยอ้างอิงค่าจาก Primary Key ของ Entity อื่น เช่น รหัสลูกค้าในตารางคำสั่งซื้อ หก. Cardinality Cardinality บ่งบอกจำนวนของ Entity ที่สามารถเข้าร่วมในความสัมพันธ์ เช่น หนึ่ง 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 ต่อ หนึ่ง หนึ่ง n หนึ่ง ต่อหลาย n หลายต่อหลาย เจ็ด. Participation การมีส่วนร่วม Total Participation Entity ทุกตัวต้องเข้าร่วมในความสัมพันธ์นั้น เช่น ทุกพนักงานต้องมีสังกัดแผนก Partial Participation Entity บางตัวอาจไม่ได้เข้าร่วมในความสัมพันธ์ เช่น พนักงานบางคนอาจไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ความหมายประเภทของ Entity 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 หมายถึงวัตถุ บุคคล สถานที่ เหตุการณ์ หรือสิ่งที่มีความสำคัญที่เราต้องการเก็บข้อมูลไว้ในฐานข้อมูล ประเภทของ Entity Types of Entity หนึ่ง. Strong Entity Entity หลัก ความหมาย Entity ที่สามารถระบุได้ด้วย Primary Key ของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพา Entity อื่นสัญลักษณ์ใน E R Diagram สี่เหลี่ยมมาตรฐาน สอง. Weak Entity Entity อ่อน ความหมาย Entity ที่ไม่สามารถระบุได้ด้วย Primary Key ของตัวเอง จำเป็นต้องพึ่งพา Strong Entity และใช้ Foreign Key รวมกับ Attribute อื่นเพื่อระบุเอกลักษณ์สัญลักษณ์ใน E R Diagram สี่เหลี่ยมคู่ Double Rectangle ความหมายประเภทของ attribute attribute หมายถึงคุณลักษณะหรือข้อมูลที่ใช้เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับ entity entity หรือความสัมพันธ์ relationship ในฐานข้อมูล เช่น ชื่อ วันเกิด รหัสสินค้า attribute ช่วยอธิบาย entity ให้มีความชัดเจนมากขึ้น ความหมายประเภทของ relationship ความหมายของ relationship ความสัมพันธ์ relationship หมายถึงความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์ระหว่าง entity entity ในระบบฐานข้อมูล โดยแสดงถึงวิธีที่ entity สองตัวหรือมากกว่ามีปฏิสัมพันธ์กัน เช่น ความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับวิชาเรียน หรือลูกค้ากับคำสั่งซื้อ ตัวอย่าง ความแตกต่างระหว่าง primary key และ foreign key Primary key สามารถมีได้แค่รายการเดียวเท่านั้น คอลัมน์ หรือกลุ่มของคอลัมน์ และไม่สามารถมีค่าซ้ำได้ และห้ามเป็น null foreign key สามารถมีได้หลายคอลัมน์ กลุ่มของ เอฟ เค สำหรับอ้างอิงไปยังตารางอื่น ๆ และสามารถซ้ำได้ตามกฎของคอลัมน์ เช่นเป็น index หรือ unique โดยที่ พี เค หนึ่ง รายการสามารถอ้างอิงไปยัง เอฟ เค ได้หลายรายการ และสามารถเป็น null ได้ ขอบคุณ